สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า มาพบกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่โคราชหรือว่านครราชสีมา แถวนี้ก็น่าจะขึ้นกับอำเภอสีคิ้วนะคะ ข้างหน้าที่เห็นรู้ไหมคะพี่ๆ FC คืออะไร นั่นคือโครงสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ แต่ตอนนี้ตีวิ่งอยู่ถนนหมายเลข 201 ไม่ได้ใบ้หวยนะคะพี่ FC ทุกท่าน ก็คือถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลข 201 เนาะ ตีออกมาจากชัยภูมิตั้งแต่ตี 3 ครึ่งนะคะ มาถึงที่นี่ประมาณทุ่ม ไม่ใช่ทุ่มนะคะ โทษทีค่ะพี่ FC ทุกท่าน ประมาณ 7 โมงกว่าๆ นะคะ เนี่ยค่ะ แต่วันนี้นะคะมาถึงจุดนี้ตีเองก็มาตามคำเรียกร้องของพี่ๆ FC นะคะ ที่แนะนำให้ตีว่าอยากให้น้องตีมาถ่ายรีวิวความคืบหน้าบนเส้นทาง เรียกว่าไม่ได้อยู่บนนะคะ ตีอยู่ข้างล่างค่ะ ข้างล่างนะคะ ของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะ ของเมืองไทยว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเนี่ยค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่เรียกว่าการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงข้ามถนนก็แล้วกันเนาะ ข้ามถนนหมายเลข 201 นะคะ นี่แหละค่ะ คือความคืบหน้าของเพิ่นก็ได้ประมาณนี้เนาะ อย่างที่ตีเห็น และยังมีพี่ๆ FC ยังบอกให้ตีว่าให้น้องตีไปอัปเดตจุด เพิ่นเรียกว่าจุดอะไร จุดเนินดินอะไรนี่แหละค่ะเนาะ จุดเนินดินนี่แหละค่ะ ก็ว่าจะเข้าไปดูไปชมไปพร้อมๆ กันนี่แหละค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าตีเองเข้าไปไม่ถึงจุดเนินดินนะคะ เพิ่นว่าจุดนั้นเพิ่นเรียกว่าจุดเนินดินหรือว่าจุดอะไร พี่ๆ FC ทุกท่านคอมเมนต์มาบอกตีหน่อยนะคะ นั่นแหละค่ะ ตรงนี้นะคะ ตีถ่ายจากถนนหมายเลข 201 นะคะ บรรยากาศก็คืออย่างที่เห็น มีเสาหรือว่าตอม่อของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเรียงแถวกันสลาย ข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟขบวนนะคะ เสียดายนะคะ มายืนอยู่ตรงนี้ถ้ามีรถไฟวิ่งผ่านมาคงจะดีนะคะ คงจะได้วิวและได้บรรยากาศมากๆ ที่สำคัญนะคะ มีพี่ FC ก็แล้วกันเนาะ แนะนำให้ตีพูดถึงว่าแต่ละจุดนะคะ แต่ละจุดเป็นแต่ละสัญญา อันนี้ตีต้องขออภัยจริงๆ นะคะ วันนี้หรือว่าตีส่วนใหญ่ตีจะเน้นภาพนะคะ ภาพให้ดูให้ชม แต่ตียอมรับเลยว่าตีเองไม่มีข้อมูลละเอียด ตีเลยใช้ภาพมันให้เป็นสื่อก็แล้วกันเนาะ เป็นสื่อกลางก็แล้วกันนี่แหละค่ะ ตีบอกได้แค่ว่าจุดนี้นะคะ ตียืนอยู่บนถนนหมายเลข 201 ถ่ายวิวและบรรยากาศให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชม ได้อัปเดตความคืบหน้าของการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงอยู่ที่ นี่คืออำเภอสีคิ้วหรือเปล่า ถ้าตีจำไม่ผิดน่าจะขึ้นกับอำเภอสีคิ้วนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะ ถ้าพูดว่า ความคืบหน้าตีว่าคืบหน้าเร็วมากนะคะ คืบหน้าเร็วมาก จากเมื่อก่อนตีมาถ่ายตอนนั้นก็ตรงนี้ยังสร้างตีตรงนี้เพื่อนยังไม่ทันได้ใส่เพื่อนเรียกว่าอะไร เส้นทางหรือว่าแท่งปูนนะคะ ตอนนั้นอะตีมาเพื่อนยังไม่ใส่แต่ตอนนี้เพื่อนใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตีว่าน่าจะยังแต่เพื่อนเรียกว่ายังไง ยังแต่เอาปูนเนี่ยแท่งปูนนี่มาวางใส่มากกว่านะเท่าที่ตีเห็น อันนี้เพื่อนกำลังทำการก่อสร้าง วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์แต่เพื่อนไม่หยุดนะคะ วันนี้ เพื่อนไม่หยุดแต่ส่วนไหนที่ตีเข้าไปถ่ายได้ตีก็จะเข้าไปถ่าย ส่วนไหนที่ตีเข้าไปไม่ได้ตีก็ต้องขออภัย เพราะว่าวันนี้เห็นเพื่อนทำงานกันนะคะ เพราะว่าการทำงานเราก็ไม่ควรเข้าไปรบกวนเนาะถ่ายถึงไหนก็ถ่ายถึงนั่นแหละค่ะ ไม่อยากเข้าไปใกล้ เพราะว่าอาจจะไปรบกวนการทำงานของเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเข้าใจเนาะพี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ อันนี้เพื่อนจะกันไว้ไม่ให้รถเข้าไปตรงนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเพื่อนกำลัง ทำการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงอยู่นี่ค่ะ จุดนี้นะคะ ตีขับกลับขึ้นมาตีไปหาจุดกลับรถแล้วตีกลับขึ้นมา ตีจะลอดข้างใต้นะคะ พาพี่ๆ FC ทุกท่าน ไปดูไปชมบรรยากาศ แบบใกล้ชิดกันเลยนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันเลยจ้า ถ่ายถึงไหนก็ไปถึงนั่นแหละค่ะพี่ๆ FC ทุกท่านช่วงแรกตีก็จะถ่ายจากถนน เขาเรียกว่าถนนหมายเลข 201 ไปจนถึงอำเภอสีคิ้วก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเท่าที่ตีเห็นป้ายเพิ่นบอกว่าเข้าไปจากจุดนี้เข้าไปอีกประมาณ 3 กิโลกว่าๆนะคะ ก็จะเป็นอำเภอสีคิ้วตัวเมืองอำเภอเลยหรือเปล่านี่แหละค่ะอำเภอ สีคิ้วไม่ใช่ตัวเมืองอำเภอเลยนะคะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านโอเคค่ะ เล่นกันนิดๆหยอกๆกันหน่อยๆนะคะ ผ่อนคลายอารมณ์ผ่อนคลายความเครียดนิดนึงนะคะนี่ค่ะ วันนี้ตีจะพาพี่ๆ FC ทุกท่านเข้ามาใกล้ชิดเลยนะคะนี่ค่ะ คือเพื่อนสร้างอุ้ยดูนะคะ ทุกคนข้างบนนะมีแต่เหล็กกากซากอยู่เลยนะคะ วันนี้เพื่อนทำงานนะคะ เราไม่สามารถที่เข้าไปใกล้เบิ่งแต่ว่าอะไรเพื่อนเรียกว่ารถเข็นหรือเปล่ารถยกนะคะโอ้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเสาทางคู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเสาทางคู่นี่ค่ะข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟขบวน ถ้าพูดถึงเส้นทางรถไฟขบวนนี่ก็จะบรรทุกทั้งคนบรรทุกทั้งสินค้านะคะ บางครั้งเนาะตีมาถ่ายภาพแต่ละครั้งบางครั้งอะตีเจอแม้กระทั่งรถเพื่อนเรียกว่าอะไรรถขนปูนหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะยาวรถขนส่งสินค้ายาวปักยาวๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เจอรถ ที่เพื่อนเรียกว่า จะบรรทุกคนด้วยนั่นแหละค่ะเพื่อนเรียกว่ารถอะไรนั่นแหละค่ะรถไฟนำเที่ยวหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้เราก็มาพูดถึงเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็แล้วกัน แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่อำเภอสีคิ้วกันเลยว่า ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร แต่บอกได้เลยได้มาเห็นแล้ว แต่ยังสร้างไม่เสร็จก็ยังอลังการงานสร้างขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อัปเดตกันไปเรื่อยๆ เสาแต่ละเสานะคะ เรียงซ้ายลายกันเป็นตาสะออนเนาะ สมชื่อว่ารถไฟความเร็วสูงจริงๆ นะคะ แต่เสาก็สูงหลายเมตรแล้วนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน นี่แหละค่ะ ถ้าพูดถึงเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเนาะ มีพี่ FC หลายคนคอมเมนต์มาบอก นี่คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของไทย ไม่ใช่ของจีนนะคะ ก็คือเพิ่นเขียนว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีน นี่คือความหมาย หมายความว่ายังไง คือเส้นทางรถไฟนี้สามารถเชื่อมต่อถึงจีนหรือเปล่า หรือว่าเป็นโครงการร่วมมือระหว่างไทยกับจีนอย่างนี้ อันนี้คือความสงสัยของตีนะคะ อันนี้ถ้าหากความสงสัยของตีนี่ผิดพลาดประการใด ตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ อันนี้คือตีแค่สงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปได้นะคะ แต่จากสิ่งที่ตีได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาคือเป็นการลงทุนของไทย 100% นะคะ และคนไทยนะคะจ้างนักวิชาการจีนมาออกแบบนะคะ โดยการจ้างอะค่ะ จ้างก็คือการจ่ายเงินเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ และที่สำคัญนะคะ การสร้างนี่ก็คือใช้แรงงานของคน บางคนบางจุดก็อาจจะเป็นแรงงานต่างด้าว บางคนก็อาจจะเป็นบางจุดแรงงานต่างด้าวบ้าง แรงงานไทยบ้าง อย่างนี้จากที่ตีได้มาเลาะแล้วตีก็เห็นเพิ่นคุยกันเนาะ ก็เป็นภาษาที่ตีไม่รู้เรื่องด้วยนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นคนไทยพูดกันตีก็จะรู้เรื่องเนาะ อันนี้จะเป็นภาษาที่แปลกออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบางจุดนะคะ บางจุดเพิ่นก็พูดไทยชัดๆ นะคะ พี่ FC ทุกท่าน และเพิ่นก็ให้ข้อมูล แล้วก็อธิบาย แล้วก็แนะนำ ก่อนที่ตีจะเข้ามาถ่ายคลิป ตีก็ต้องแวะถามเพิ่นก่อนนะคะ เพิ่นว่าสามารถเข้ามาถ่ายคลิปได้ไหม เพิ่นว่าสามารถเข้ามาถ่ายได้ แต่จุดไหนที่เพิ่นทำการก่อสร้างก็ให้ เพิ่นเรียกว่ายังไง ก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้ล่ะเนาะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ เพิ่นก็ห่วงความปลอดภัยได้ แต่ว่าจุดไหนที่เพิ่นไม่ได้ทำการก่อสร้าง เราก็สามารถรีวิวไปได้ตามสบายนะคะ ก็เพิ่นก็ใจดีใจดีนะคะ ก่อนที่ตีจะเข้ามารีวิวแต่ละพื้นที่ แต่ละจุด ตีก็ต้องได้สอบถามก่อนว่าเพิ่นสามารถให้เข้ามารีวิวได้ไหมนะคะ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเราจะเข้าไปนะคะทุกคนเนาะ การเข้ามาถ่ายคลิปของตีแต่ละครั้ง ตีต้องถามคนแถวนี้ก่อนว่าเราสามารถ จุดที่เพิ่นอยู่หรือว่าเพิ่นนั่งอยู่เยอะๆ เราสามารถเข้ามาถ่ายรีวิวได้ไหม ถ้าเพิ่นว่าได้ก็ยังได้เข้ามา ถ้าจุดไหนที่เพิ่นบอกว่าไม่ได้เราก็เข้าไปไม่ได้นะคะ แต่การถ่ายเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวจะไปรบกวนการทำงานของเพิ่นอย่างเงี้ยค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเส้นทางนี้นะคะ จะเป็นเส้นทางการขนส่งวัตถุสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก เป็นปูน เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกเกี่ยวกับการก่อสร้างของเพิ่นเนาะ และที่สำคัญนะคะ ทุกสิ่งที่เข้ามาในการก่อสร้างเนี่ย ผู้รับเหมาก็เป็นคนไทย ผู้แบบเขาเรียกว่าอะไร โรงงานหรือว่าปูนนะคะ ปูนเหล็กอะไรนี่ก็จะเป็นของคนไทยนี่ค่ะ อันข้างล่าง ข้างบนเป็นเส้นทางรถไฟสูง ข้างล่างก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา อู้ บรรยากาศบอกได้เลยช่วงนี้เนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน เดี๋ยวนี้อยู่ที่เมืองไทยเพิ่นทันสมัยจริงๆ นะคะ เกี่ยวข้าวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่เกิน 2 อาทิตย์ตีว่าน่าจะเสร็จนะ ช่วงนี้ตีต้องงดเดินทางแล้ว ไปอัปเดตการใช้รถเกี่ยวข้าวอยู่ที่เมืองไทยกันก่อน โอ้ ถ้าพูดถึงรถเกี่ยวข้าวอยู่ที่เมืองไทยมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า ไม่ว่าจะเป็นยันม่า หรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าผลิตด้วยฝีมือของคนไทยนี่ ใหญ่ เร็ว แรง ทันใจ แล้วก็สวยงามนะคะทุกคน ตีได้ไปเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นของแต่ละทีมงานนะคะ ช่วงนี้ตีคงไม่ได้เที่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวตีจะพาทุกคนไปอัปเดตรถเกี่ยวข้าวอยู่ที่เมืองไทย ไปเลาะป่านะคะ ไปเลาะป่าข้าวกันค่ะ เพราะว่าข้าวอยู่ที่เมืองไทยเป็นตาสะออนสะออนนะคะ ข้าวมีแต่เม็ดใหญ่ๆ ฮวงใหญ่ๆ และรถเกี่ยวก็ใช้ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เพิ่นใช้แต่รถเกี่ยวเกี่ยว แต่จะไปลำบากตอน เพิ่นเรียกว่าตอนตากนิดนึงอะค่ะ ต้องหาพื้นที่ตากนะคะ ต้องหาพื้นที่ตาก ไร่หนึ่งนะ เพิ่นเกี่ยวไร่หนึ่งนะ ไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ โอ้ย แป๊บเดียวเสร็จค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน เดี๋ยวนี้เพิ่นใช้แต่รถเกี่ยวเกี่ยวกันทั้งนั้น เวลานี้ก็ตามถนนหนทางนะคะ ตามแหล่งชุมชนบางจุดนะคะ อันนี้คือบางจุดบางหมู่บ้านนะคะ เพิ่นก็จะตากข้าวริมถนน หรือว่าจะตาม เพิ่นเรียกว่าพื้นที่ไหนว่าง อย่างเช่นลานวัด ลานโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่นก็จะไปตากข้าวใส่เต็มนะคะ ตอนนี้เราก็กลับคืนมาที่เส้นทางรถไฟความเร็วสูงกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้เข้าถึงเขตอำเภอสีคิ้ว ตัวอำเภอนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน จุดนั้นจะเป็นทั้งตลาด ขายข้าวขายของ ของอยู่ของกินมีครบเลยนะคะ แต่ตอนนี้ดูนะคะ ทางบนเพิ่นใส่แท่งปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดนี้นะคะ โอ้ย มีป้ายด้วยนะคะ แต่ละพื้นที่ถนนตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแหล่งชุมชนแล้วนะคะ ข้างบนเพิ่นเขียนว่า ชุมชนสะพานคำร่วมใจหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตีอ่านถูกหรืออ่านผิดนะคะ คอมเมนต์มาสะกิดให้ตีหน่อยนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน บอกตามตรงนะคะ ถ้าไม่หยุดอ่านจริงๆ ตีนี้อ่านแทบจะไม่ออกจริงๆ นะคะ อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยมา ณ ที่นี้จริงๆ นะคะ วันนี้ตีก็ได้กลับมาอัปเดตให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ จากกันไปด้วยบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีด้วยนะคะ